สวัสดีค่ะทุกคนลาล่านะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ช่วงหลังลาล่าไม่มีโอกาสได้ มา host open house นะคะ เพราะว่าอยู่ช่วงที่ลาล่าเนี่ย ช่วยลูกค้านะคะโปรเจกต์renovation บ้านนะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็ไซส์ประมาณ 3,500 square feet นะคะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับ เขาเรียกว่าทีมดีไซเนอร์นะคะ แล้วก็ professional contractor นะคะ ในเมือง Orange County นะคะ ก็จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย แล้วก็โหดมากๆ <laughs> แต่เป็นอะไรที่สนุกมากๆ เดี๋ยวในอนาคตลาล่าจะมาแชร์ดูว่าโปรเจกต์ที่ลาล่าทำคืออะไรนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อว่าใครซื้อบ้านกับลาล่านะคะลาล่าจะบอกเลยว่าลาล่าคงจะต้องช่วยทุกคนเนี่ย renovate บ้านแน่ๆเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราค่อยมาแชร์กันในอนาคตแล้วกันนะก็วันนี้ลาล่ามี host open house นะคะในเมือง Carson นะคะเป็นเขาเรียกว่า Carson เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่ว่าณ location ของ property หลังนี้ townhouse หลังนี้นะคะ ก็คือลาล่าจะบอกว่า location ดีมาก คือมันเป็น อยู่ community เป็น very nice community นะคะ แล้วก็ private มากๆ แล้วก็กลุ่มคนนะคะ เพื่อนบ้านก็คือจะค่อนข้างโอเคมากๆเลย safe มากๆ nice clean นะคะ แล้วก็ low HOA ด้วยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าหลังนี้ที่ลาล่า host open house ก็คือ good feng shui มาก ๆ เลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวค่อยมาคุย pro and con ตอนจบเหมือนเดิมแล้วกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ลาล่าขอพาทัวร์ตั้งแต่หน้าบ้านจนถึง ทั่วบ้านเลยนะคะ inside outside แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะคะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ property หลังนี้นะคะ townhouse หลังนี้นะคะ ก็จะเขาเรียกว่าจะมี private patio อยู่ด้านหน้านะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะนั่งดื่มกาแฟนะคะ ดื่มไวน์นะคะ ชิลๆนะคะ หรือว่าปลูกต้นไม้ได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลาโชว์ให้ดู เดี๋ยวเดินออกไปแล้วก็โชว์ให้ดูนะคะ อาจจะใช้เวลาพูดนานนิดนึงนะคะ เพราะว่ามี property หลังนี้น่าสนใจมากนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า garage two car garage นะคะ ใหม่มาก นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พอเดินเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น living room นะคะ living area แล้วเราจะบอกว่า property หลังนี้นะคะ ก็คือเจ้าของเนี่ยก็คือ well maintained มาก ๆ เลยดูจากสภาพนะคะ 2016 แต่การดูแลนะคะคือดีมาก แล้วล่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์มาก ๆ เพราะว่าการดูแลรักษานะคะ ความสะอาดแล้วก็คือทุกอย่างอะคือดูดีแล้วก็ ready to move in เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของทางเข้านะคะ ประตูทางเข้า โชว์ให้ดูเดินออกมาข้างนอก เนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถไป area แบบเครื่องเล่นเด็กนะคะ สถานแล้วก็ pool อะไรต่างๆได้นะคะ เดินเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็น dining area นะคะ good size มาก ๆ เลยนะคะ เป็น 4 bedroom นะคะ แล้วก็ 2 full bath rooms แล้วก็ 1 powder room นะคะลาล่าชอบ layout มากก็คือจะโปร่งโล่งนะคะแล้วก็ window เนี่ยก็คือ large window นะคะ ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะคะ นี้เลยตามภาพเลยนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเป็นแกรนิตนะคะ คือการดูแลรักษาดีค่ะ appliance นะคะต่างๆ ที่ลาล่าโชว์ตอนนี้ก็คือจะมารวมกับจะเขาเรียกว่าก็จะรวมกับ purchase ด้วยนะคะ ก็คือถ้าใคร offer นะคะ แล้วก็ได้ property หลังนี้ก็จะได้ appliance ทั้งหมดนะคะ นี่เลยก็จะเป็น powder room นะคะตรงนี้ large storage แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางไปที่ garage นะคะ โอเค ก็จากด้านล่างนะคะ เดี๋ยวลาล่าจะพาขึ้นไปชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 นี้ก็คือจะเป็น carpet นะคะ ลาล่าจะพามาที่ Master Bedroom ก่อนเลยนะคะ ซึ่งไซส์ใหญ่มาก ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือการดูแลดีมากๆนะคะ ลาล่าชอบแบบว่า natural light นะคะ เยอะมากนะคะ เพราะว่า window คือใหญ่นะคะ แล้วก็เป็น dual pane window นะคะ quiet มากๆนะคะ แล้วก็จะมี closet ที่ใหญ่มาก จุใจมากค่ะสำหรับคนที่มีเสื้อผ้าเยอะหรือของเยอะหรือต้องการเก็บของเยอะๆนะคะ แล้วก็มาที่ master bedroom นะคะ มี shower นะคะ ช่วงนี้ต้องขออภัยนะคะ ไม่ได้โพสต์ ช่วงหลังไม่ค่อยได้โพสต์นะคะ แล้วก็เนื่องจากงานค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ในการที่เข้ามาในวงการของ renovate บ้านนะคะ ก็เรียกว่าในอนาคตลาล่าก็สามารถที่จะให้ full service กับ buyer หรือ seller ได้เลยนะคะ แต่แล้วเดี๋ยวในอนาคตนะคะลาล่าก็จะมาแชร์ให้ดูว่าแชร์ให้ฟังนะคะว่าลาล่าทำอะไร process ในการ renovate บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะ ห้องนอนกับห้องน้ำเนี่ย ก็จะอยู่ชั้น 2 นะคะทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็น 3 bed เป็น 4 bed แล้วก็ 2 full bath นะคะ bath เรียกว่าเป็น good size เลยค่ะ Closet ทุกห้องจะมีตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ มี closet นะคะ แล้วก็ที่ชอบมากเลยก็คือความเป็นการที่มี laundry room นะคะ dryer washer ก็คือมากับ offer ด้วยนะคะ โอเค สวยมากค่ะ แล้วก็เรียกว่าทางเจ้าของก็คือ well maintain มาก ๆ เลย โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างล่างค่ะ
อีกอันนึงที่ลาล่าชอบมากเลยนะคะ ตั้งแต่ที่ลาล่าเข้ามาใน community นี้เนี่ยก็คือในบางจุดนะคะ ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีในหลายๆ area ก็คือจะมี space เนี่ยค่ะให้ guest จอดได้นะคะ สบายๆเลยนะคะ แล้วก็ คนไม่เยอะค่ะ ยังค่อนข้างแปลกใจคือค่อนข้างเงียบ private มากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยก็คือแบบคนจอดข้างนอกนะคะ อันนี้ก็คือเป็น area ให้ guest จอดได้นะคะ ดังนั้นก็คือไม่ต้องห่วงถ้าเกิดกรณีมีปาร์ตี้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ของเราเราก็จอดได้ two car garage นะคะ เข้าไป
โอเคค่ะ หลังจากพาทัวร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ลาล่าจะมาสรุป Pro and Con ของทาวน์เฮาส์หลังนี้ให้นะคะ ก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นของลาล่านะคะ แต่ว่าถ้าใครมีคอมเมนต์เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยในโพสต์นี้นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยว่ามือของลาล่าอาจจะสั่นนิดนึงนะคะเพราะเออลาล่าลืมเอา selfie stick มานะคะ ก็เมื่อยเริ่มเมื่อยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็คือแบบ ลูกค้าเข้ามาหลายรายมากนะคะ ก็เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะคะ โอเค อันแรกเลยคือ location นะคะ location เนี่ยคืออยู่ ห่างจาก freeway 405 เนี่ยประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็อยู่ในเรียกว่าใจกลาง business area เลยนะคะ แล้วก็ มีทั้ง well known hotels นะคะ restaurant หลากหลายมากนะคะ แล้วก็มี supermarket นะคะ Civic Center IKEA นะคะ Cal State นะคะ ก็คืออยู่แถวนี้ใกล้มากนะคะ ก็คืออยู่เส้น business เลยนะคะ แล้วก็ ทาวน์เฮาส์นี้นะคะอยู่ใน gated community คือต้องกดโค้ดนะคะเพื่อเข้ามานะคะในเรื่องของความปลอดภัย และก็ความ privacy คือมีสูงมากนะคะ แล้วก็จะบอกว่าพอเข้ามาเนี่ยคือถนนกว้างมีที่จอดรถ guest ในหลาย ๆ จุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือเรียกว่าไม่ต้องกังวลว่าเข้ามาแล้วจะไม่มีที่จอดรถนะคะในกรณีที่มี guest เข้ามานะคะ แล้วก็สะอาด clean มาก ๆ เลยนะคะ HOA นะคะอยู่ที่ 257 เหรียญนะคะ ซึ่งก็จะมี pool ด้วยนะคะ มี playground นะคะ ความสะอาดการดูแลของ HOA ลาล่าบอกเลยว่าดีมากนะคะ สะอาดนะคะ property หลังนี้นะคะ ready to move in นะคะ ก็คือจากที่ลาล่าพาทัวร์นะคะ ก็คือ well maintained นะคะ แล้วก็ ไม่ต้องอัปเกรดอะไรละคือ เป็น ทาวน์เฮาส์ที่สวยน่าอยู่พร้อม ready to move in เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรหลักเป็นข้อดีก่อนละกันนะคะ แล้วก็พอ con ละกันนะคะ จุดอ่อนละกันก็คือราคายังไม่แบบถึงกับว้าวนะคะ ก็คือราคาค่อนข้าง high size นิดนึงนะคะ แล้วแต่ดังนั้นเนี่ยแต่ไม่ต้องกังวลนะคะลาลาเชื่อว่าสามารถที่จะ negotiate ราคาให้ good deal ได้มากกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้กระซิบเป็น buyer market นะคะ ก็คือ ลาล่าเชื่อว่าสามารถต่อรองได้ราคา good deal แน่นอนนะคะ <laughs> นะคะ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นแบบว่าเออราคามันจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ การต่อรองของ buyer เนี่ยก็อาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าณตอนนี้ก็คือ การต่อรองก็ค่อนข้างที่จะเป็น buyer market แล้วนะคะตอนนี้นะคะลาลาก็จะแนะนำให้ถ้าใครพร้อมที่จะซื้อ property ซื้อบ้านนะคะ ก็จะแนะนำช่วงนี้แหละค่ะในการที่จะซื้อบ้านนะคะ แต่ว่า depend on financial ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีก next step ที่เราต้องส่งต่อหรือต้องคุยกับ lender เพื่อเช็คว่า profile นะคะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะ make offer นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ การ make offer ถ้าเราอยากได้ good deal เราต้องพร้อมนะคะ ในเรื่องของ pre-approved letter นะคะ แล้วก็ เพื่อที่จะ offer แบบ strong offer นะคะ ในเรื่องของ school district นะคะ ก็จะเป็น school district กลางๆนะคะ ไม่ใช่แบบถึงกับ top rate นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับ family นะคะในการอยู่อาศัยบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ จะเหมาะด้วยสำหรับ rental นะคะสำหรับคนที่ต้องการ rental income นะคะ เพราะว่ามันเป็น business area ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะหาคนออฟฟิศนะคะ คนทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยมีรายได้ ในการที่จะจ่ายค่าเช่าเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้นะคะลาลาก็มีการเช็คข้อมูลให้แล้วนะคะ รายละเอียดต้องมาคุยกันนะคะ แล้วก็อ๋อสิ่งหนึ่งที่ลาลาจะบอกก็คือว่า house หลังนี้นะคะ อยู่ในจุด location ที่ good feng shui นะคะ ก็คือ เงินเข้าแน่นอนค่ะ เงินเข้า happy home แน่นอนค่ะ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่ามัน good feng shui ยังไงก็ต้องนัดเจอกันแล้วก็คุยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลาล่าจะ เช็คลาล่าจะแจ้งว่ามัน good feng shui ยังไงนะคะ แล้วก็ ใครนะคะที่อยากที่จะมาดูบ้านนะคะ ก็คือสามารถที่จะส่งข้อความหรือโทรหาลาล่าเพื่อนัดเข้ามาเปิดบ้านให้ได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้สวยมาก คือมาดูเองอ่ะสวยมากกว่าที่จะดูจากวิดีโอหรือภาพนะคือทุกลูกค้าที่เข้ามาวิวบ้านหลังนี้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยก็คือทุกคนชอบมากชอบ layout ชอบการ well maintain ของบ้านหลังนี้มากๆเลยนะคะ โอเค ก็ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็ติดต่อลาล่ามาที่ 323-540-3271 นะคะ แล้วเดี๋ยวลาล่า take care the whole process ให้ค่ะ แล้วยังไงเจอกัน next opportunity หรือ next open house นะคะ bye.